ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องผมครับ คลิปนี้บ่าวถนอมก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดบ่อปูนเลี้ยงปลาครับ ไว้สมพันธุ์ลูกปลานะครับ เพาะพันธุ์ลูกปลาลูกกบเนาะ เอ้า มาเฮ็ดนำกันครับ มาเบิ่งนำกันง่ายๆ ครับผม คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเฮ็ดสำหรับมือใหม่นะครับ คันมืออาชีพผู้เก่งแล้วเป็นงานปูนช่างปูนก็ขออภัยครับ พาลางเทื่อขัดหูขัดตาพี่น้องครับ คือคันงานชิ้นน้อยครับ บ่ว่าสิเป็นเฮ็ดบ่อเลี้ยงปลานะครับ เฮ็ดห้องน้ำนะครับ เฮ็ดต่อเติมอะไรก็น้อย อยู่บ้านเฮา อยู่ครัวเฮา อยู่นาเฮานะครับ คันไปจ้างช่าง คันงานชิ้นบ่ใหญ่ช่างเขาก็บ่อยากมานั่นล่ะ เว้าง่ายๆ คือมันบ่คุ้มนะครับ พอกระเทิน ฉะนั้นเฮาพอมีแฮงพอเฮ็ดได้ เฮาก็พยายามเฮ็ดเองครับผม บ่ได้รีวิวตอนก่ออิฐครับพี่น้อง พื้นฐานตอนก่ออิฐก่อปูนพี่น้องคือสิพอฮู้อยู่เนาะนะครับ ผมก็สิพาพี่น้องเฮ็ดตอนนี้ล่ะ มาเริ่มจากฉาบนี่ล่ะครับผม ฉาบแบบง่ายๆ คือสไตล์พ่อใหญ่หนอมนี่ล่ะครับผม มือใหม่เฮาบ่ถนัดเฮาก็บ่ต้องลากเกียงยาวครับผม ลากสั้นๆ ก็ได้ คันลากยาวมันสิเหี่ยนะครับผม ค่อยรูดไปทีละหน่อยนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยครับ สมปูนฉาบนะครับ มันก็จะเฮ็ดแข็งกว่าสมปูนเทนะครับ คันมันเหลวไปเฮาก็สมปูนสมทรายใส่อีกนะครับผม คันมันหนืดไปเฮาก็เติมน้ำจักหน่อยนะครับ ฮู้ในมืออยู่ดอกครับ ตอนฉาบน่ะฮู้ในมืออยู่ดอกครับ มีดสองมีดแล้วเฮาก็ฮู้แล้วว่ามันรูดง่ายหรือรูดยาก หรือมันเหี่ยมันเหลวไปนะครับผม ตามขอบปากอ่างครับ ตามมุมนะครับ ยายหนอมสิบ่จับเสี้ยมเด้นะครับผม รูดเอาเกียงรูดให้มันเต็มไปเลยนะครับ ก็ใส่ฟองน้ำขัดครับ ปาดฟองน้ำขัดเอานะครับ แทนสามเหลี่ยมครับผม เฮาใส่ฟองน้ำปั่นมันก็บ่เปลืองปูนครับ บ่ต้องใส่เกียงสามเหลี่ยมปาดให้มันปูนเหี่ยนะครับผม ก็ได้เซฟของเฮานำเนาะ ถ้าพี่น้องพยายามเบิ่งให้จบเด้อ บ่ยาวดอกครับผม ถ้าพี่น้องเฮ็ดบ่ถูกจุด เฮ็ดบ่ถูกแบบนะครับ งานปูนนี่เป็นงานที่เมื่อยแท้ๆ เด้ครับ คันปล่อยให้มันแห้งหรือว่าลากบ่ทัน โป้บ่ทันนะครับ นี่รู้สึกว่าเมื่อยแท้ๆ เด้ ทุบถิ่มเด้ครับผม นะฮะ พยายามเบิ่งให้จบกันแล้วกันครับ ผมรีวิวแบบง่ายๆ ครับ ลองผิดลองถูกมาหลายเทื่อแล้วล่ะ จั่งได้เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ตอนนี้ก็ใส่เกียงฉาบรูดให้มันเต็มไว้ก่อนครับผม ให้มันเรียบมันเต็มไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จั่งใส่ฟองน้ำปั่นทีหลังครับ ส่วนพื้นที่เหยียบอยู่กะฉาบแล้วนะครับ ยายหนอมก็จั่งสมปูนสมหินนะครับ เทพื้นทีหลังนะครับผม กระชับบริเวณเขานะครับ ก็สิได้ซอยประหยัดวัตถุดิบเนาะ แล้วก็ไล่ฉาบข้างนอกให้มันทั่วมันเต็มนะครับผม ความสูงใส่อิฐสี่ก้อนพี่น้อง ความกว้าง 80 เซน ความยาว 3 เมตร 80 ผมเลยกั้นเป็นสองห้องนะครับ เพื่อสิได้แบ่งน้ำแบ่งเวลาเพาะพันธุ์เฮาบ่ได้เฮ็ดพร้อมกันเนาะ แบ่งน้ำเป็นสองช่องนะครับ มันง่ายขึ้นนะครับ ใส่อิฐ 100 ก้อนครับ เหลือเศษอยู่ก้อนหนึ่งนะครับผม นี่สิงามบ่งาม สิเรียบบ่เรียบ ขึ้นอยู่กับโฟมฟองน้ำนี่ครับผม นะฮะ เป็นแผ่นขัดนะครับ พี่น้องพยายามใส่ฟองน้ำที่เป็นลังเป็นกล่องที่เขาใส่ของมาเด้อ ของเก่าบ่ใส่นะครับผม ของเหลือใช้อยู่ขยะก็มี ลางเทื่อเก็บเอา บ่ต้องไปซื้อฟองน้ำเป็นแผ่นนะครับ ตามร้านเครื่องเขียน อันนั้นมันอ่อนครับผม มันขัดบ่ได้ มันหัก มันกรอบ อันนั้นสำหรับเขาเจ้ามาตัดตัวหนังสือดีนะครับ เขาสิเอามาขัดปูน พี่น้องแนะนำเป็นลังฮ้าง โฟมของเก่าของแช่น้ำแข็งจังซี่ล่ะนะครับผม มันแข็งกว่ากันนะครับ ใครก็ซื้อฟองน้ำแผ่นมานะบ่ได้ครับผม มันบางโพด มันหลุดไวหักไวครับ มาปั่นมาเลยครับ นี่แหละครับ คือใส่แทนเกียงสามเหลี่ยมนะครับ ที่เป็นฉากไม้ฉากยาวๆ นะฮะ ที่มาปั่นมาปาดปูนออกนะ มันได้ถิ่มปูน อันนี้บ่ได้ถิ่มครับผม หม่องใดบ่เต็มเฮาปั่นหมุนไปเรื่อยๆ ครับ มันสิแล่นใส่กันเต็มเองนะครับผม แต่ว่าปล่อยให้มันหมาดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยมาปั่นเด้อนะครับ ช่วงปล่อยไม้ถิ่มช่วงซะก่อน ใส่โฟมหรือใส่ผ้าน้ำก็ได้ครับ จุ่มน้ำนะครับ เช็ดซะจักหน่อยครับผม เพื่อให้ผิวมันชื้นจักหน่อยครับ มันจั่งปั่นง่ายนะครับผม แต่ว่าให้มันกำๆ ซะก่อนจั่งปั่น มาซั่นมันสิขูออกนะฮะ แนะนำมือใหม่ครับ ซื้อถุงมือมานำเด้อนะครับ ถุงมือพลาสติกสิดีนะครับผม อย่าไปใส่มือล้วนๆ นะครับผม มันปูนกัดมือ มือสอดมือบางได้นะครับ ได้เลือดคือกันนะครับ พื้นฐานนี่ยายหนอมได้มาจากช่างโป้รถนะครับ ยายหนอมเป็นช่างสีรถมาก่อนนะครับ ก็เลยมาดัดแปลงนะครับ ประยุกต์เป็นงานปูน คล้ายๆ กับงานสีนะครับผม ขัดน้ำคือกันนะครับ แต่การปั่นบ่คือกันนะครับผม นะฮะ ปูนนี่สิปั่นยากกว่าสีรถนะครับผม ข้อดีของใส่ฟองน้ำครับผม มันประหยัดปูนครับ บ่ได้ปาดถิ่มคือเอาเกียงสามเหลี่ยมเฮ็ดเนาะ ข้อเสียก็คือ สันมันสิบ่เป๊ะปานใดน่ะนะครับผม คันงานใหญ่ชิ้นใหญ่เป็นงานอาชีพก็ต้องเกียงสามเหลี่ยมพุ้นล่ะครับ มืออาชีพเพิ่นนี่ สำหรับมือใหม่เฮาก็ซอยประหยัดของนำนะครับ อาจสิบ่เป๊ะบ่สวยบ่งามปานใด พวกเรื่องขอบเรื่องเหลี่ยมมันสันมันนะครับ แต่ว่าหน้ากว้างที่ยายหนอมใส่ฟองน้ำปั่นอยู่ตอนนี้ครับ ผิวเนียนผิวเรียบนะครับ บ่มีคลื่นครับ บ่ได้แพ้สามเหลี่ยมเลยล่ะครับ หม่องหน้ากว้างนี่ครับ ขอบมันเหลี่ยมมันครับผม ใส่ฟองน้ำถูไปเลยนะครับผม นะฮะ มันสิเรียบเองนะครับผม น้ำหยอดจักหน่อยครับ คือกันล่ะกับขัดสีรถนะครับผม ครับ แผ่นโฟมบัดนี้ครับ บ่ต้องฮองเกียงครับ ฉีกออกมาครึ่งหนึ่งครับ ใส่มือนี่ล่ะ คันใส่เกียงนำฮองนั่นมันสุกว่ามันลื่นมันครับ มันเฮ็ดยากสำหรับผู้บ่ทันได้เก่งนะครับผม แต่ยายหนอมเนี่ยก็ยังเฮ็ดยากอยู่คันใส่เกียงนะครับ ใส่มือนี่ล่ะ เพราะว่าบ่ต้องย้านบ่เรียบ เพราะว่าฟองน้ำแข็งขัดเรียบแล้วนะครับผม บัดทีนี้เฮามาลูบให้มันขี้ทรายออกซื่อๆ นะครับผม ให้มันเนียนขึ้นกว่าเก่าซื่อๆ นะครับผม ส่วนคลื่นฟองน้ำแข็งขัดนำหน้าไปแล้ว อันนี้แค่ลูบเม็ดทรายซื่อๆ พี่น้อง บ่ต้องไปฮองเกียงก็ได้นะครับผม เอา หวังว่าคงสิมีประโยชน์เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้นะครับ สำหรับมือใหม่ครับ อยากเฮ็ดเองครับ หาช่างจ้างช่างมันก็หายาก งานน้อย บ่แม่นงานหลาย บ่แม่นงานชิ้นใหญ่นะครับ พยายามเฮ็ดได้ก็เบิ่งยายหนอมนี่ พี่น้องก็สิพอเฮ็ดเป็นนะครับ เฮ็ดเทื่อน้อยก็ได้ ปูนสมเทื่อละครึ่งสอบก็ได้ครับพี่น้อง แล้วสามันสิล้าเจ้าของนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ หวังว่าคงสิมีประโยชน์ บ่หลายก็น้อยละเนาะ เอา ฝากกดแชร์กดไลค์ ฝากติดตามนำ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงทุกท่าน สวัสดีครับ